สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้ก็มาวาดใน Tablet กันบ้างนะครับ ก็เราจะวาดเป็นไดโนเสาร์นะครับ เอาเป็นประมาณว่าเป็น แรพเตอร์แล้วกัน แรพเตอร์มันจะปากแหลมๆนะครับ เราก็วาดหัวให้แหลมๆก่อน ต่อมาก็ วาดเป็น ลำตัวนะครับ แล้วก็เป็นหางยาวออกไป เราจะวาดไดโนเสาร์ในลักษณะน่ารักน่ารักนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นขานะครับ ให้มันยกขาด้วย ยกขาแบบเห็นฝ่าเท้าด้วยนะครับ นี่จะเป็นเล็บ แรพเตอร์จะมี แขนสองข้างนะครับ น่าจะมี เล็บแค่2เล็บ2นิ้วนะครับ เสร็จแล้วก็ตา วาดเป็นตาแบ๊วๆเลย อ้าปากด้วย แบบนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะ ทำให้เส้นจางๆเนาะ แล้วก็เปิด layer ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ วาดปรับเส้นให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะขยับให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้ขนาดมัน ไม่ขยับละลูก เอาใหม่ แปลงนะครับ แล้วก็ฟึบ ฟึบ ฟึบ ไม่ไป อ๋อ ผิด layer นะครับ ต้องทำงานกับ layer ให้ถูก แปลง ฟึบ นี่ เห็นไหม ได้แล้ว เอาให้มันพอดีหน้ากระดาษเลยนะครับ เต็มหน้ากระดาษพอดีเลย คราวนี้ก็จะ ใช้ ปรับหัวปากกาให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ ผิด layer <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ back นะครับ แล้วก็ลากมาใหม่ ให้มันชนกันพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็ขา เป็นเล็บนะครับ แล้วก็ขา แล้วก็ท้อง หยุดตรงแขนเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นขาอีกข้างหนึ่ง เราจะยังไม่เก็บรายละเอียดด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับหัวปากกาให้เล็กลงนะครับ ค่อยมาเก็บรายละเอียดด้านใน ตอนนี้เราก็วาดไปก่อนนะครับนี่ปากแหลมๆนะครับ แรปเตอร์ แล้วก็ตา แล้วก็อย่าลืมนะครับ รูจมูกไดโนเสาร์ คราวนี้ก็จะลดขนาดเส้นให้เล็กลงอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะวาดตรงส่วนที่เป็นเท้า ถ้าเราขยายให้ใหญ่ขึ้นมาได้ เราก็ขยายสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะวาดได้ง่ายขึ้น ชึบ นี่นะครับ คราวนี้เราก็ใส่ตรงท้องให้เป็นลักษณะของลวดลายขอเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ปึ๊บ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 นี่ แล้วก็เปิด layer ขึ้นมานะครับ ปิดตา layer ซะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการวาดไดโนเสาร์แบบนี้นะครับ ก็น้องๆลองเอาไปหัดวาดบนกระดาษก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาวาดบน Tablet แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวขอวาดลายให้แรปเตอร์นิดนึง นี่นะครับ มีลวดลายด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ